สวัสดีครับ เอา ขอมา สวัสดีครับผมใครผมจะเกมเมอร์ channel วันนี้ผมจะเกมของ Minecraft พียูเชอร์ 0.15.0 ได้ผลจริงๆด้วยน้ำเต้าหู้กินอิ่มนานเลย เนี่ยปิดเซิร์ฟ โทษนะ เข้าไปเซิร์ฟ ซึ่งเราก็ต้องพัฒนาบ้านเมืองเรือนโรงเรือนบ้านอะไรให้หมด เช็คก่อนมีแค่เกาะหนัง โอเค ลื่นโคตร นี่ผิดเซิร์ฟไปเนี่ยโอเคเซิร์ฟ ไม่ผิด ก่อนอื่นเราต้องขยายฟาร์มเราก่อนนะ ซึ่งสิ่งเดียวคือครับ แล้วก็ เดด ขวี รีสเอ้ย เรียกว่าดินด้วย ภาษาไทย อังกฤษไม่ได้อย่าพูดผิด พูดผิดมานี่เรื่อง ที่ผมจะขยายฟาร์มทำไมทำฟาร์มเนี่ย คือแบบ คนเรามันต้อง คือผมต้องการทำ ฟาร์มเพื่ออะไรฮะ เพื่อเพาะปลูก แค่เนี้ย ไม่ได้เจอกันนานเลย <sighs> เมื่อไหร่เพื่อนผม จะลงคลิปเงย DR Box Gamer เพื่อนผม ผมจะไม่เปิดเผยชื่อของเขาแน่นอน เพื่อนกัน ไม่เปิดเผย My God ไม่ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง โอเคจะมืดแล้ว พรุ่งนี้ให้พรวนดิน ซึ่งไม่แน่ใจว่าแอบเล่นหรือไม่ได้แอบ เชิญเถอะเข้าบ้านก่อนเดี๋ยวตาย นอน ดูการ์ตูนอยู่เนี่ย พ่อกับแม่ไม่อยู่เลยไปแคสเอ้ยเลยมาแคส เลยมาแคส เดี๋ยวจะเลยอีกความหมายหนึ่งละ พ่อกับแม่ไม่อยู่ผมเลยมาแคสนั่นแหละแคสตอนพ่อกับแม่อยู่มันไม่สะดวก แถมผมก็ คนอาทิตย์เค มิสเตอร์อาทิตย์เขาปิด channel แล้วฮะเดี๋ยวเขาจะสร้าง channel ใหม่เร็วๆนี้หรือไม่ก็อีกชาติหน้า ล้อเล่นนะโทษที ตื้อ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  แบบเหยียบตรงนี้ สู้ เอ้ย เฮ้ย เสร็จแล้วผมต้องไปล่าซีดอีกเนี่ย พระเจ้าช่วยกล้วยทอด พระเจ้าช่วยกล้วยทอดไหมครับ โอเค ไปหา seed ฟาร์มเก่าผมจะไม่ใช้ดูคลิปเบอร์ดูคลิปบี้ระเบิด เอ๊ะ ขึ้นยากจริงหรือวะ ขอโทษนะ เฮ้ย ได้1 ถึง 2ถุย ผม ขี้เกียจหา seed นะประเด็น โอ้อย่าเข้าใกล้ เย็บ อย่าเข้าใกล้ฟาร์ม แกะนี่ตัวดีเลย ไล่ล่าหา seed ถ้าผมเจอดินเหนียวผมจะเป็นกระถางแต่ผมขี้เกียจตกแต่งบ้าน ถ้าเป็นในเซิร์ฟเวอร์ตอนแบบเล่นในคอมนี่ จะถนัดมาก แล้วผมจะมาหา seed เลยที่ biome น้ำแข็งเนี่ย หา Wither seed ได้ไงถุยมันใน Stardew Valley อ้าวไฟ GGW พลีโว้ย seed มันหายากหาเย็นจังเลย ไม่มี มีกระดูก ช่วยด้วย ช่วยด้วย แบบ ในสุด นี่มันใช่หรือไม่ ไม่ใช่หรือกูดินเหนียว เฮ้ยอย่า อย่า ฉันรอด วิธีขยายเมล็ดพันธุ์ของผมคือปลูกไปเรื่อยๆอะ ใช้ต้นนึงแล้วค่อยขยายไปหลายๆต้น จำทางกลับบ้านไม่ได้หรอ นี่ไง ไง อันนี้ไม่มีซีด โอเค ถึงเวลาให้อาหารพืช หมดพอดี ได้เม็ดเดียวแล้วฟัก อะไรไม่ค่อยมีเลย ผมปิดเสียงเกมแล้ว จริงด้วย เปิดเสียงเกมไม่ดังไม่ได้ ซึ่งวันนี้เราจะเน้น หาของ ไปลงเหมือง เราจะหาของ เฮ้ยครับ ผมอยากได้เมล็ดโคสักอันนึงจากเฟอร์นิเจอร์มัน trade ของได้ แป๊บ คิดว่าผมควรจะฆ่ามันดีไหม ตอนนี้ผม มีโปรเจกต์หนึ่งละของ Thunder Strike Co Mode แม่ใจว่อนอัพเสร็จจังวะ แม่ใจ ถ้ามันอัพเสร็จแล้วผมก็ใครที่เป็นผู้โชคดีได้เล่นกับใครที่ อะไรใครที่อยากร่วมกิจกรรมนี้ก็ เพิ่มเพื่อนผมทางกรีนาตามไอดีผมจะทิ้งไว้ข้างล่างคลิปนะครับตรงคำอธิบายใครที่เพิ่มมาเป็น5คนเอ้ยหนึ่งคนแรก ก็จะ ได้รับสิทธิพิเศษเล่นโคโพหมดกับผมใครอยากเล่นก็เชิญติดตามชมเพื่อ ตายไม่เลี้ยง ลิขสิทธิ์มันคืออะไรเว้ย เข้าไปเช็คบ้านเก่าที่โคตรซับซ้อน ไม่มี มีขนมบวยแล้ว โอเคครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และให้ผมมีกำลังใจต่อไปเขาเล่าผมเจอเรื่องแบบไหนติดตามชมตอนต่อ มา ตอนต่อไปครับ